เร็วสีทนได้เร็ว เร็วสีทนได้เร็ว
งอนเดือยก่อน งอนเดือยก่อน
ไม่รู้ เร็วเร็วเร็ว เร็วสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เร็ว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  เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฟซสอศักดิ์แซ่ตั้งนะครับหายไปนานนะครับของเฮียตี๋นะครับทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ หายไปนานเลยนะครับหายไปนานนะครับ เบาตังค์กันที่เบา ตังค์แช่ ก็รอก็ได้บีแช่แล้ว มาตังค์มันต้องบีบีแช่ข้องเฮียตังค์มันก็รอก็ได้บีแช่แล้ว ก็รอเลยก็รอเลย เออนะก่อนนะสวัสดีนะครับเอาเอามาเนี่ยมาบีก็ได้ เอาไม่บีได้ไม่บี สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหายไปนานนะครับหายไปนานนะครับเฟซของ เฮียตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกสามสิบคนสามสิบห้าคนนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาดูการฟิตซ้อมก็หายไปนานนะครับการฟิตซ้อมของ ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ เฟซของลูกพี่โดนบล็อกไปประมาณสองเดือนนะครับ สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ๋อไม่ครับลูกพี่ไม่ได้ปล้ำครับลูกพี่เข้ามายืนดูครับคุมนักมวยคุมนักมวยซ้อมนะครับลูกพี่คุมนักมวยซ้อมนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ข้างบนมันไม่ขึ้นลูกพี่
เหรอ
ยอดไม่ขึ้นครับแต่ว่าคนเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ยอดไม่ขึ้นยอดสามสิบตั้งนาน
ครับผม คิดถึงทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ คนดูกี่คน
ร้อยแปดสิบ
ฮะ
ร้อยแปดสิบครับ
ครับ
เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
เออได้กับลูกพี่อีกสามสิบเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับคิดถึงนะครับคิดถึงกันมากนะครับผม โดนไปสองเดือนเต็มนะครับโดนไปสองเดือนเต็มนะครับ นี่นะครับยอดมวยนะครับยอดมวยนะครับ ไฟนี้ผมมั่นใจมากนะครับผมมั่นใจมากเลยนะครับ ไฟนี้มั่นใจมากนะครับ คนนี้มั่นใจมากเลยนะครับ คู่นี้ผมมั่นใจทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้มั่นใจทั้งคู่นะครับ คู่นี้ผมมั่นใจทั้งคู่นะครับ ผมมั่นใจทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้นะครับ เด็ดดวงเล็กผมก็มั่นใจนะครับ เด็ดดวงเล็กผมมั่นใจมากเลยนะครับลำน้ำมูลก็มั่นใจนะครับ มั่นใจมากเลยนะครับคู่นี้ผมมั่นใจมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ ร้อยสามสิบกับกับร้อยสามสิบสี่รูปร่างผิดกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับดูเอาเองเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเราเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณชัชวาลครับคิดถึงนะครับ เฮียตี๋ขอ ขอตังกินข้าวหน่อยครับอ๋อช่วงนี้ผมก็ลำบากเหมือนกันนะครับ มั่นใจไฟ ครับผม นี่นะครับดาบดำนะครับ ดาบดำนะครับ ตีใหญ่ดาบดำนะครับ ตีใหญ่นี่ ตีใหญ่นะครับตีใหญ่ ดาบดำนะครับ วุฒิเดชนะครับวุฒิเดชนะครับ วันนี้วุฒิเดชกินหมูนะครับวุฒิเดชวันนี้กินหมูนะครับ วันนี้วุฒิเดชกินหมูนะครับ วันนี้วุฒิเดชกินหมูนะครับ เด็ดเด็ดดวงเล็กตอนนี้รูปร่างใหญ่มากครับรูปร่างน่ากลัว รูปร่างน่ากลัวมากเลยนะครับ รูปร่างนะครับ รอเฮียไลฟ์สดมาสองเดือนโทษทีนะครับผมผมโดนบล็อกนะครับ เหนือเพชรจะเดิมพันกับมาวินตอนไหนครับอ่าผมพร้อมนะครับ เหนือเพชรมาวินผมพร้อมนะครับ เหนือเพชรมาวินผมพร้อมนะครับถ้าคุณจะเดิมพันผมพร้อมนะครับเหนือเพชรมาวิน เหนือเพชรมาวินผมพร้อมนะครับพร้อมเดิมพันให้นะครับ นี่ไม่เป็นมวยเลยนะครับเหนือเพชรไม่เป็นมวยเลย ผมพร้อมเดิมพันให้นะครับ ไอ้เข็ม มึงไปเพชรอู่ทองมาเพชรอู่ทองไม่มามึงก็ไม่ต้องมา วันไหนเพชรอู่ทองไม่ซ้อมมึงก็ไม่ต้องมา
เร็วเร็วเร็ว
มึงไปตามตัวมา วันไหนเพชรอู่ทองไม่ซ้อมมึงก็ไม่ต้องทำงาน เพราะมึงเป็นผู้จัดการมัน เวลาต่อยกูเห็นมึงเป็นคนเก็บตังค์ วันไหนมันไม่ต้องซ้อมนะมึงก็ไม่ต้องขึ้นมา ไปตามมา ไปตามมา วันไหนมันไม่ซ้อมมึงก็ไม่ต้องทำงาน
ยังยังยังกูไม่ได้บอกให้พัก มึงอ่ะ ไม่เชื่อคนพูด
อื เออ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 เป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเฮ้ยตัวใหญ่กว่าบ้านเลยเออเป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเอาเดี๋ยวเออเออเป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเอาเดี๋ยวเออเป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเออ เป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเออเป็นกูกูไม่ยอมเป็นกูกูไม่ยอมอ่ะเออเป็นไอ้กูกูไม่ยอมอ่ะเอาเดี๋ยวเออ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 เร็วเร็วเร็วเออ เร็ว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 น้องเอ้ยเฮ้ยนับดินับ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  นับเออนับนับ เออเร็ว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 เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาเลย เออ เออเร็วเร็ว เร็ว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 ยกก่อนดิยกก่อนดิยกก่อนดิยกก่อน ยกก่อนได้เปรียบเออเออยกก่อนได้เปรียบยกก่อนได้เปรียบเอาดิ ยกก่อนได้เปรียบเอาดิเออเร็ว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 ยกก่อนได้เปรียบเร็วเร็ว เออเร็วเร็ว เร็ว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  เออเร็วเร็วเร็วเออเร็วเร็ว เออเร็ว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  เออ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เออ เร็ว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  เร็วเร็วเดี๋ยวเฮ้ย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 เร็วเออเร็ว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 เออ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  เออ แทงแล้วตั้งเลยแทงแล้วตั้งเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเออ เร็ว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 เออ เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 ได้เปรียบแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ท่าเพชรอู่ทองอ่ะท่าเพชรอู่ทองอ่ะ
ในในในนี้ก็บอกแดงบ่อสามสองลูกพี่
ฮะ
ในบอกแดงบ่อสามสอง
เอาแล้วยิ้มอีกจะไปสู้อะไรกับไอ้นี่ได้อ่ะศิษย์วัดเสือได้วะ ฮะ อะไรบ้า เจอเด็ดดวงแล้วยังสู้ไม่ได้ไปสู้อะไรศิษย์วัดเสือวะ อะไรวะโยนผ้าเลย
โยนผ้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยอมเลยเหรอ
ยอมแล้วโยนผ้าไปเนี่ย
เฮ้ยยังไม่พักด้วยป้าต่อเมื่อกี้เล่นตลกให้ดูไปไปป้าต่อ เร็วเร็วเมื่อกี้เล่นตลกให้ดูเฉย
เร็ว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 
เอาเร็ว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 
เร็ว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 
ที่จะทำให้พลอยลุงเพชรขยันอ๋อพลอยลุงเพชรผมตอบไปก่อนนะครับ <coughs> พลอยลุงเพชรผมตอบไปก่อนนะครับพลอยลุงเพชรชกมวยแล้วทำให้ศรัทธาค่ายทีเด็ดเก้าเก้าหาย ผมขอตอบไปก่อน
มันมาทวงอีกแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ผมบอกว่านี่มันทวงบอกห้าอีกแล้วลูกพี่
อะไรอะไร
เมื่อกี้บอกสามนาทีนี่ผมบอกเหลือห้าอีกแล้ว
แต่ก่อนกูเลี้ยงห้าคนตอนนี้กูเลี้ยงสี่สิบคนกูยังไม่บ่นเลยชิบหาย แต่ก่อนกูเลี้ยงนักมวยห้าคน กูก็ลำบากตอนนี้กูเลี้ยงสี่สิบคนกูก็ลำบากกว่าเดิม
เออแมนใช่ ชนะแพ้ก็อีกเรื่องนึง
อะไรอะไร
ไม่ไอ้ไหว้ลุงอะครับยกสี่นึกว่ามันจะเร่งสู้
ไม่ใช่หรอก แม่งมีอะไรนะ หาย มึงไม่มีอะไรยัดแม่งมึงต้องสู้ไอ้เหี้ยมึงถอยจน
สี่นาทีเร็ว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 สี่นาทีเร็ว
เออ เอาเร็วเร็วเร็ว
สี่นาทีเร็ว
เอาเร็ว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 
เร็วสี่นาทีเร็วอายุดาบ้าใครอะ มาเร็วก็เร็วสี่นาทีเร็ว
ก้องกุลามีอะไรก้องกุลามีรายการแล้วครับก้องกุลาต่อยวันที่เท่าไหร่
ต่อยใต้ไปต่อยอีสานครับไปนี่ไม่ใช่ครับต้องเวลากลับบ้านครับ
อ๋อ
ต้องต้องเวลาไปต่อยไปต่อยอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เสนอไปแล้วนะครับวันนี้เสนอไปแล้วนะครับ
เร็ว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 
อีที อี ที เจ็บเจ็บอยู่นะครับเอามวยมา
เร็วสี่นาทีเร็ว
เอามวยลาว ไปซ้อม ได้ครับได้ครับยินดีนะครับยินดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครมีนักมวยเก่งๆหรืออยากจะพัฒนาเอามาให้เราพัฒนาให้ได้นะครับผม ครับเหนือเพชรจะได้ชกกับมามาวินไหมครับผมพร้อมนะครับถ้าจะเดิมพันผมพร้อมนะครับ
เร็ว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 สี่นาทีเร็ว
เหนือเพชรมาวินผมพร้อมมีเดิมพันให้นะครับ
เร็ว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 
เหนือเพชรมาวินผมพร้อมมีเดิมพันให้นะครับ เหนือเพชรมาวินมีแน่นอนนะครับ ตาวาเอกแก้มือลูกนิมิต ก็ถ้าเขาพร้อมเราก็ชกกันนะครับ
เร็วเดินบ้าไปเลยสี่นาทีเร็ว
ถ้าเขาพร้อมเราก็ชกนะครับ
สามนาทีสามนาที
เหนือเพชร ชอบหมดไปเอาไหมครับเขาโดนนะครับวันนั้นเขาโดนก่อน ครับผม ฮะ แม่งไม่รู้แหละไอ้เข็มอ่ะซวยไอ้เข็มแล้ว
เร็ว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 
เพชรอู่ทองไม่ซ้อมไอ้เข็มก็ไม่ต้องนั่น
เร็วสามนาทีเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว สวัสดีครับแลมโบ้ แลมโบ้ครับน้องรักอยู่นี่ครับน้องรัก น้องรัก น้องรักอยู่นี่ครับแลมโบ้ ดูแล้วน้องเก่งกว่าพี่นะครับ ดูแล้วน้องเก่งกว่าพี่ครับ พลอยลุงเพชรมาซ้อมยังครับอ๋อพลอยลุงเพชร drop ไปก่อนนะครับพลอยลุงเพชรผมขอ drop drop ไปก่อน นะครับขอ drop ไปก่อนชกไม่ชกไม่เข้าตาผมผมไม่ชอบนะครับมหาสมุทรชนะไหมครับ ก็ คนดูคนดูทั้งประเทศดูชนะหมดแต่ไอหมาสามตัวดูแพ้นะครับ คนทั้งประเทศดูชนะหมดแต่หมาสามตัวดูแพ้นะครับผม ไปเป็นนายแบบแล้วครับใช่ครับผม ต่อยมวยไม่เอาอะไรเลยเด็ดดวงเล็กมีรายการมาที่ยี่สิบสี่นะครับผม หยิบสดนะครับเด็ดดวงเล็กหยิบสดนะครับ หนึ่งอุบลอยู่นะครับหนึ่งอุบลนะครับ นี่นะครับ หนึ่งอุบลนะครับ
สองนาที
หนึ่งอุบลมีรายการวันที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อยช่องเจ็ดสีว่าจะไปสักร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับ ว่าจะไปร้อยสามหกนะครับลดสองปอนด์พอนะครับกว่านั้นดูแล้วเดี๋ยวเขาล้อมแดกนะครับ จะให้เด็กไปสักร้อยสามหกนะครับ ให้เด็กไปสักร้อยสามหกปอนด์ นะครับ ถ้าดูแล้ว เขาไม่ตายบนเวทีเราก็ไม่มีสิทธิ์ชนะนะครับ หนึ่งอุบลถ้าคู่ชกไม่ตายบนเวทีไม่มีสิทธิ์ชนะเลยนะครับ ถ้าไม่ได้สี่ปอนด์เนี่ยดูแล้วชนะยากว่าจะไปร้อยสามหกนะครับผม ถ้าเอามวยไปฝากซ้อมเฮียคิดกี่บาทครับ ต้องดูเกรดมวยด้วยนะครับถ้ามวยมวยมาที่นี่ต้องเก่งจริงนะครับมาที่นี่ต้องเก่งจริงนะครับ ผมโดนฝาใช่ครับ ก็ผมบอกกันว่าคนดูชนะทั้งประเทศไอหมาสามตัวดูแพ้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งอุบลเจอใครครับก็อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งอุบลน่าจะไปร้อยสามสิบหกไปลดสองปอนด์พอนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาปืนขึ้นเวทีดูแล้วไม่มีสิทธิชนะเขานะครับ ต้องเอาปืนขึ้นเวที นะครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันดูแล้วสู้เขาไม่ได้นะครับ เพชรอูซองทำไมไม่ซ้อมครับอ๋อเด็กมันขี้เกียจครับเด็กมันขี้เกียจ เด็กตัวนี้ขี้เกียจมากนะครับ เด็กตัวนี้ขี้เกียจมากเลย ลำน้ำมูลสองปอนด์ไหวไหมครับทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดเลยนะครับ นี่นะครับลำน้ำมูลสองปอนด์นี่ทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดแน่นอนนะครับ เพชรอูทองทำไมไม่ซ้อมอ๋อขี้เกียจครับเพชรอูทอง ซุปเปอร์แบงค์มีรายการนะครับมีรายการแล้ววันที่ ซุปเปอร์แบงค์รายการวันที่เท่าไหร่ ที่วันนั้นถ่ายไหม สิบสามครับสิบสามเดือนหน้านะครับ ซุปเปอร์แบงค์มีรายการสิบสามเดือนหน้านะครับ ต่อยกับ ต่อยกับมวยไอเนี่ย ชื่ออะไรนะ พลันชัย น่ากลัวผมว่าช่องเจ็ดล็อกได้จริง <coughs> ช่องเจ็ดเขาไม่ได้ล็อกนะครับช่องเจ็ดเขาไม่ได้ล็อกนะครับ ช่องเจ็ดเขาไม่ได้ล็อกนะครับ ช่องเจ็ดนี้เขาไม่ได้ล็อกนะครับเขาแดกหน้าด้านๆเลยครับเขาแดกหน้าด้านๆเลยนะครับ อันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าล็อกนะครับเขาเรียกว่าแดกหน้าด้านๆเลยนะครับ ไม่สนใจใครด้วยใครจะด่าใครจะว่าใครจะอะไรกูก็ไม่สนนะครับกูจะแดกอย่างเดียว ทูมอโร่ แพ้ เฮียคิดยังไง ถ้าเฮียเป็นกรรมการเฮียจะให้ทูมอโร่ชนะสี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ถ้าเฮียเป็นกรรมการเฮียจะให้ทูมอโร่ชนะสี่เก้า สี่เจ็ด เพราะทูมอโร่ชนะยกสองยกสามยกสี่นะครับ ยกห้าก็ไม่ได้เสียเปรียบ แต่ไอตัวเฮียไอตัวเฮียมันบ่นทูมอโร่เลยแพ้เท่านั้นเองอะครับ ผมกู้ตังมาเล่นลำน้ำมูล อ๋อ ผมก็จะจะวัดเหมือนกันครับผมก็เก็บไว้วัดมันทุ่มเหมือนกันนะครับ ผมหากู้มาร้อยล้านนะครับงวดนี้หากู้มาร้อยล้านมาเล่นลำน้ำมูลเลยนะครับ ครั้งนี้หากู้มาร้อยล้านเล่นลำน้ำมูลเลยนะครับ เจ็บใจ คู่ทูมอโร่ สงสัยเงิน ใช่ครับอย่างที่ผมพูดนะครับว่าทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้กรรมการเป็นคนปล้นเงินนักมวยนะครับกรรมการนะครับกรรมการเป็นคนปล้นเงินนักมวยนะครับทุกวันนี้